ถ้าใครจะเรียกว่านางงามของผมคือแม่ค้า ผมอยากจะเรียกเต็มๆว่าแม่ค้าที่เป็นนางงามครับ
บอสณวัฒน์ยืนยันไลฟ์ขายของนี่แหละคือคุณค่านางงามที่จับต้องได้ กลายเป็นเรื่องที่ทำเอาแฟนนางงามเสียงแตก หลังมีการแชร์ภาพมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์รอบคัดตัวที่สระบุรี ในตอนที่สาวงามกำลังรับบทบาทไลฟ์ขายของโชว์บนเวที ไม่ใช่กิจกรรมโชว์ความสามารถแนวบันเทิง อย่างการร้องเต้น หรือโชว์ศาสตร์ต่างๆ อย่างที่คุ้นชินกัน เมื่อผู้ถือลิขสิทธิ์ของเวทีนางงามคนล่าสุด เปลี่ยนมือมาเป็นบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลเจ้าของเวทีประกวดสาวงามอีกรายการอย่าง Miss Grand Thailand วัฒนธรรมหลายๆ อย่างเลยเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดส่งให้เกิด feedback สองทาง คือแฟนนางงามที่คุ้นชินกับรูปแบบเดิมบ่นกันให้แฟดว่าไม่ได้อยากดูแม่ค้า อยากดูนางงามทำแบบนี้เหมือนผลักให้การประกวดนางงาม กลายเป็นแนวเชิงพาณิชย์จนเกินไป และแทนที่จะได้ฟังทัศนคติจากตัวผู้ประกวด แต่ต้องมานั่งดูนางงามขายสินค้าทำให้ดูไม่ Empower ผู้หญิงในแบบที่เคยเป็น บางคอมเมนต์แรงถึงขั้นประชดว่าคุณค่านางงามตอนนี้วัดกันที่ยอดขาย ส่วนเรื่อง performance และสมองกลายเป็นเรื่องรองไปแล้ว บ้างก็มองว่าเมื่อก่อนนางงามยังมีหลากหลายอาชีพ แต่ตอนนี้เหลือแค่อาชีพแม่ค้า ส่วนอีกฟากมองเป็นเรื่องธรรมดาว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปตามยุคสมัย อย่างที่แฟนเพจที่ชื่อนางงาม Station โพสต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า หลายคนยังมีภาพจำของนางงาม คือความสวยหรูหรา ออกเดินตามงานอีเวนต์ต่างๆ ไม่ควรมานั่งไลฟ์ขายของ แต่ในยุคโซเชียลมีเดียมันเปลี่ยนไปแล้ว การที่นางงามไลฟ์สดขายของให้สปอนเซอร์ ไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายเลยสักนิดตรงกับมุมมองของกูรูอีกราย ผู้เชี่ยวชาญเรื่องวัฒนธรรมการประกวดนางงาม อย่างธง ฐิติพงษ์ ด้วงคง อาจารย์พิเศษจากวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มธรรมศาสตร์ที่วิเคราะห์เอาไว้ว่าคุณค่าของนางงามมันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย อย่างในยุคอาภัสราหงสกุล นางงามจักรวาลคนแรกของไทยเมื่อปี 2502 ภาพจำของนางงามตอนนั้นคือต้องรักเด็ก และเรียบร้อยเป็นกุลสตรีไทย ซึ่งชุดคุณค่าพวกนี้นางงามไม่ได้กำหนดเอง แต่เป็นเหล่าผู้จัดเวทีประกวดนายทุน รวมถึงบริบทสังคมณตอนนั้น ถ้ายุคนี้ค่านิยมจะเปลี่ยนเป็นผู้หญิงที่ช่วยเหลือตัวเองได้ สร้างรายได้ให้ตัวเองผ่านการไลฟ์ขายของ ก็ถือได้ว่าคือการ Empower ในอีกรูปแบบหนึ่งได้เหมือนกัน
เขามีรายได้เพิ่มขึ้น อันนี้ถือว่าเป็น economic power อย่างหนึ่งพลังที่เขาสามารถสร้างให้ตัวเองได้คือพลังทางการเงิน เป็นหนทางการสร้างรายได้ ส่งเสียเขาให้เรียนยังไม่พอยังเอาเงินส่วนนี้ไปค้ำจุนที่ครอบครัวด้วยสำหรับผมที่นางงามออกมาไลฟ์ขายของสะท้อนบางอย่างเหมือนกันนะสะท้อนว่าตอนนี้เรื่องปากท้องอ่ะเป็นเรื่องสำคัญ ทุกอย่างตอนนี้มันกลับมาโฟกัสในเรื่องของเศรษฐกิจ
เพื่อให้หายข้องใจว่าทำไมนางงามยุคบอสณวัฒน์ถึงต้องไลฟ์ขายของทางทีมข่าวเลยขอให้คนตั้งคอนเซปต์เป็นคนอธิบายด้วยตัวเอง จนได้คำตอบว่าเพราะเขามองว่าผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาประกวดในเวทีของเขาต้องประสบความสำเร็จในชีวิต คือชีวิตต้องดีขึ้น มีเงินเยอะขึ้น มีบ้าน มีรถ และมีคนรู้จักยกตัวอย่างวีนา ปวีนาซิงห์ก่อนจะคว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สสระบุรี 2025 เธอก็สามารถไลฟ์ขายสินค้าไปถึง 10 ล้าน และได้ส่วนแบ่ง 10%จากยอดขายไปล้านกว่าบาท นี่ยังไม่นับรวมของจากแฟนคลับที่ส่งมาให้อีกประมาณ 1 ล้านบาท
ของเราเน้นการกระทำและเน้นสร้างมูลค่าให้กับผู้หญิงจากการกระทำในปัจจุบันเนี่ย value ของการประกวดอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่การเดินตอบคำถามและถูกใจ หรือลงไปอุ้มเด็กทำการกุศลแล้วจะกลายเป็นแบบคนที่มีภาพลักษณ์ที่ดีแล้วจะต้องเป็นผู้ชนะ เราต้องยอมรับว่าการกระทำแบบนั้นน่ะมันคือการกระทำที่ fake เกือบ 100%ไม่ใช่เรื่องจริง คือไปสถานสงเคราะห์ก็เพื่อเอาภาพ gen ใหม่เนี่ยเขาจะรู้เท่าทันสังคมค่อนข้างเยอะ เขาจะรู้ว่าอะไรคือ fake อะไรคือ real ผมว่ายุคนี้เป็นยุคเรียลิตี้คุณต้องยอมรับว่าคนสมัยใหม่และ social network movement เขาไม่เชื่อคนพูด เขาเชื่อคนทำ คนที่ทำให้ประจักษ์จะเป็นที่ยอมรับ
ณวัฒน์มองว่าการที่นางงามสามารถสร้างฐานแฟนคลับทำให้คนหันมาซื้อสินค้าได้ด้วยเสน่ห์ของพวกเธอ สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือการ Empower ที่จับต้องได้ และคือคุณค่าของนางงามที่สามารถสร้างธุรกิจได้ ซึ่งอยากให้เข้าใจก่อนว่าบริษัทต้นสังกัดของ Miss Universe เองก็อยากขายของ เพราะมันคือธุรกิจบันเทิง และธุรกิจจะอยู่ได้ก็ต้องมีเงิน การขายเลยเป็นเรื่องปกติ และเพื่อให้อยู่รอดจะทำแต่แบบเดิมๆไม่ได้
หลายคนอยากให้ Miss Universe ไม่ขายของ แต่ในขณะที่บริษัท Miss Universe ก็ทำของออกมาขาย แล้วเขาก็ขายในแพลตฟอร์ม TikTok ผมก็ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธได้ยังไง เพราะฉะนั้นมันจึงไม่แปลกที่นางงามของผมจะขายของ ถ้าใครจะเรียกว่านางงามของผมคือแม่ค้า ผมอยากจะเรียกเต็มๆว่าแม่ค้าที่เป็นนางงามครับ